สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 383 แล้วนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน EP ที่ 383 กันค่ะ
วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านมาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมกันทั้งหมด 24 รายการค่ะ หากวันนี้คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหนนะคะ ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่2นะคะท่านเป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะของหลวงปู่ทิมค่ะ หรือจะเป็นรายการที่3นะคะท่านเป็นชุดพระขุนแผนนะคะ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะ ชุดกรรมการของท่าน หรือจะเป็นหมายเลขที่ 15 16 17 ค่ะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่ายๆ แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จะส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะท่านเดินทางมาเป็นหลายร้อยกว่า EP แล้วนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ หากวันนี้ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนในวันนี้หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ฝากคุณท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยค่ะ หนูลงคลิปทุกๆวันนะคะคุณท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปค่ะศรัทธาองค์ไหนนะคะคุณท่านโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ รายการไหนยังอยู่พร้อมปิดการขายให้ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1ค่ะท่าน วันนี้นะคะ หมายเลข1นะคะ หนูขอเปิดด้วยค่ะท่าน องค์นี้นะคะเป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่ค่ะ วัดมหาวันนะคะ กรุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนค่ะ ชุดกรรมการนะคะ ปิดให้ทันจองให้ทันนะคะท่าน เป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่นะคะ กรุวัดมหาวันค่ะ ชุดนี้นะคะได้แบ่งปันมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพรักนะคะท่านวันนี้ท่านเมตตาแบ่งปันมาให้ค่ะ ชุดนี้ประกอบไปด้วยท่านมีทั้งหมด 5 องค์ด้วยกันนะคะ ท่านใดที่ต้องการเก็บศึกษานะคะ หรือเก็บสะสมไม่ควรพลาดค่ะท่าน คุณท่านดูหน้ากล่องนะคะ ท่านจะเขียนไว้ชัดเจนเลยนะคะ กรุวัดมหาวันจังหวัดลำพูนของท่านพระรอดพิมพ์ใหญ่นะคะ เป็นเนื้อดินเผายอดนิยมนะคะท่านองค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์พระสภาพสวยสมบูรณ์ 100% เลยนะท่านอยู่ในกล่องแบบนี้เลยนะคะ หากวันนี้ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันที่ 700 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 700 บาทพร้อมส่งนะคะ ปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ หมายเลข1วันนี้ค่ะ เดี๋ยวหนูให้ชมกันสัก1องค์นะคะท่าน สภาพองค์สวยสมบูรณ์เลยนะคะ ได้รับทั้งหมด 5 องค์นะคะท่านหาองค์สวยๆนะคะ ที่มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้กันได้ยากนะคะ เป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่กรุวัดมหาวันค่ะ เก็บได้เก็บนะคะท่านในอนาคตหากันยากนะคะ หมายเลข1นะคะ วันนี้นะคะ พระรอดนะคะ5องค์แบบนี้แบ่งปันที่700บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่2นะคะ หมายเลข2วันนี้ค่ะท่านเป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ พระครูภาวนาภิรัตน์หรือหลวงปู่ทิมค่ะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ เป็นเหรียญปี17ของท่าน คุณท่านดูหน้ากล่องนะคะ อักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะท่านเหรียญท่านสวยมากๆเลยนะคะ พร้อมกล่องเดิมๆค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ ปี17เจริญพรบนนะคะท่าน อายุ 95 ปีนะคะ หลวงปู่ทิมอิสริโกค่ะ ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันที่
550 บาทเท่านั้นค่ะคุณท่าน 550 บาทนะคะ
วัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ รายการนี้นะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ขออนุญาตวางสักครู่นะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่3ค่ะ หมายเลข3วันนี้ค่ะท่านพิเศษเลยนะคะ เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมอิสริโกนะคะ วัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะท่านรุ่นหลังเหรียญพศ17ชุดกรรมการค่ะ หน้ากล่องท่านอักขระไว้ชัดเจนนะท่าน คุณท่านจะได้รับทั้งหมด3เหรียญด้วยกันเลยนะคะ ด้านหน้าเป็นพระขุนแผนนะท่านเป็นรุ่นหลังเหรียญปี17นะคะ งานท่านเดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันก่อนนะคะ ด้านหลังพระขุนแผนค่ะท่านเป็นเหรียญนะคะ ปี17ค่ะ มาดูกันใกล้ๆชัดๆเลยนะคะ เหรียญท่านเก่าเดิมนะท่าน ฝังอยู่นะคะท่านด้านหลังนะคะ พระขุนแผนค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ หลังเหรียญแบบนี้เลยนะท่านเดี๋ยวให้ชมด้านหน้ากันนะคะ พระขุนแผนค่ะ ท่านใดนะคะ สายหลวงปู่ทิมนะท่านไม่ควรพลาดเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะท่าน มีเพียงแค่1ชุดเท่านั้นนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ชุดนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ขอ
แบ่งปันที่700 บาทนะคะท่าน 700 บาทพร้อมส่งค่ะ
ส่งฟรีค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ พระขุนแผนหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะท่าน3องค์นะท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ของท่านมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ ชุดนี้นะคะได้รับทั้งหมด3องค์ด้วยกันค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 4 นะคะ หมายเลข 4 รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมค่ะท่าน มีสายสิญจน์นะคะท่านมีผ้ายันนะคะ ผูกอยู่นะคะ องค์ลงรักปิดทองค่ะ องค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่ทิมนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบเก่าโบราณค่ะ ขอแบ่งปันที่ 650 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ จะเป็นหลังยัน5ของหลวงปู่ทิมนะคะ แบ่งปันนะคะท่านที่ 650 บาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 5 ค่ะ หมายเลข 5 วันนี้นะท่านเป็นพระนางพญาพิมพ์เขาโค้งจังหวัดพิษณุโลกค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อดินเผายอดนิยมนะท่าน นางพญานะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ หากท่านใดศรัทธานะคะ ขอแบ่งปันที่ 650 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 650 บาทนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันเลยนะคะ องค์สวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยนะท่าน ได้องค์พระไม่พอเลี่ยมกรอบเก่าโบราณให้เลยนะคะ องค์นี้ค่ะ นางพญาพิมพ์เขาโค้งจังหวัดพิษณุโลกนะคะ 650 บาทค่ะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 6 นะคะ หมายเลข 6 วันนี้ค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะท่านพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะคะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ ท่านใดที่กำลังหาพระสมเด็จสวยๆสักรายการนะคะ ไว้บูชาของท่านองค์นี้ไม่ควรพลาดค่ะ มาดูเนื้อกันชัดๆนะท่านถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ เนื้อคราบพระท่านเก่าเดิมเลยนะท่านองค์สภาพสวยเดิมเลยนะคะ เลี่ยมกรอบให้เรียบร้อยค่ะท่าน ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะท่าน หากท่านใดสนใจรายการนี้พระสมเด็จองค์นี้ขอแบ่งปันนะคะ ที่ 600 บาทเท่านั้นค่ะ 600 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 7 ค่ะ หมายเลข 7 วันนี้นะท่านเป็นปากกาหมอนะคะ เป็นปากกาหมอเล่มเล็กนะคะ หรือมีดหมอนะคะ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ของท่าน มาดูรอยจานกันนะคะ ตรงปอกมีดค่ะ สวยมากๆเลยนะคะท่าน ตรงปอกมีดก็จะมีรอยจานนะคะ เห็นได้ชัดนะคะ ท่านใดสายเครื่องรางไม่ควรพลาดค่ะอนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะท่าน ใบมีดสวยๆเลยนะคะท่าน ลงยันนะคะท่านลายเส้นคมๆแบบนี้เลยนะคะ หากท่านใดสนใจมีดของหลวงพ่อเดิมรายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันที่ 600 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 600 บาทพร้อมส่งนะคะ ส่งฟรีนะคะ ปากกาหมอเล่มเล็กนะคะท่านของหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพค่ะ รอยจานยันอักขระท่านสวยๆเลยนะคะ แบ่งปันที่ 600 บาทเท่านั้นค่ะ ขออนุญาตเก็บสักครู่นะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่8นะคะ หมายเลข8รายการนี้ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ องค์นี้นะคะท่านเป็นรุ่นเสาห้าบรรจุหัวใจนะคะหลวงปู่ทิมอิสริโกค่ะวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะท่านเป็นเนื้อลงยาลายธงชาติไทยด้วยนะคะคุณท่านได้เหรียญไม่พอนะคะองค์นี้เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยค่ะท่าน ได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะเป็นรุ่นเสาห้าบรรจุหัวใจของท่านจะสวยงามอย่างไรนะคะมารับชมไปพร้อมๆกันค่ะท่านนี่ค่ะเลี่ยมกรอบให้เลยนะคะ ได้พร้อมกล่องเลยนะคะหากวันนี้ท่านใดสนใจรายการนี้นะคะขอแบ่งปันที่900บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ900บาทนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะท่าน องค์สวยๆแบบนี้นะคะรุ่นบรรจุหัวใจนะคะท่าน เป็นเนื้อลงยาด้วยนะคะหากันยากค่ะ หน้าท่านคมชัดนะคะท่านหน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะเนื้อลงยาค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะท่าน ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะรุ่นบรรจุหัวใจค่ะหลวงปู่ทิมนะคะองค์ใหญ่วัดระหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะท่าน ปี57นะคะ หากท่านใดสายหลวงปู่ทิมไม่ควรพลาดค่ะท่านได้ไปบูชาได้สวยๆเลยนะคะ หมายเลข8นะคะขอแบ่งปันที่900บาทผมส่งเท่านั้นค่ะท่าน900บาทนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการที่9ค่ะ หมายเลข9วันนี้นะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ องค์นี้นะคะท่านเป็นที่ระลึกเททองนะคะของหลวงปู่ทิมอิสริโกวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะองค์นี้ก็เป็นเนื้อลงยาสีแดงนะคะท่าน เป็นพระนาคปกทั้งหมด7เศียรด้วยกันนะคะ สวยมากๆเลยนะคะรายการนี้นะคะขอแบ่งปันที่900บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน900บาทเท่านั้นเลยนะคะหากวันนี้ท่านใดศรัทธานะคะพร้อมแบ่งปันให้เลยนะท่านขอท่านที่พร้อมรับนะคะ องค์สวยๆแบบนี้เลยนะท่านแบ่งปันที่900บาทเท่านั้นค่ะ หาที่ไหนได้ยากแล้วนะท่านได้เหรียญไม่พอนะคะคุณท่านได้กรอบด้วยค่ะเป็นนาคปกนะคะท่าน สวยมากๆเลยนะคะ7เศียรด้วยกันค่ะ เป็นพระนาคปกนะท่าน มาพร้อมเลี่ยมกรอบนะคะขึ้นคอบูชาได้สวยๆเลยนะคะ มีหมายเลขโค้ดด้วยนะคะเลขโค้ดเลขนี้เลข157นะคะท่านเลขโค้ดต้นๆกันด้วยค่ะ ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะ เหรียญสวยมากๆเลยนะคะรายการที่9ขอเปิดแบ่งปันที่900บาทเท่านั้นค่ะท่าน900บาทพร้อมส่งนะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่10ค่ะ หมายเลข10วันนี้ค่ะท่านเป็นพระปิดตานะคะหลวงปู่โตะนะคะเป็นพิมพ์จัมโบ้ค่ะท่าน องค์นี้นะคะท่านอยู่ในเลี่ยมกรอบนะคะองค์เก่ามากค่ะท่านใต้ฐานก็ฝังตะกรุดไว้1ดอกนะคะ เป็นปิดตาจัมโบ้รุ่นที่2ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะด้านหลังเป็นหลังยันดวงค่ะท่าน รายการนี้ท่านใดสนใจนะคะขอแบ่งปันที่650บาทเท่านั้นค่ะ650บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่11ค่ะ หมายเลข11รายการนี้นะท่านเป็นพระสมเด็จของหลวงปู่ทิมนะคะ นี่ค่ะท่านด้านหลังเป็นหลังยัน5นะคะหลวงปู่ทิมอิสริโกค่ะเป็นพระเนื้อผงนะคะมวลสารดั้งเดิมของท่าน อยู่ในเลี่ยมนะคะลายไทยกรอบลายไทยงดงามค่ะ ได้องค์พระไม่พอนะท่านด้านหน้านะคะจะมีผ้ายันสายสิญจน์นะท่าน แล้วก็เป็นแพะตรงนี้นะคะท่านเนื้อผงนะคะ รายการนี้นะคะสมเด็จหลวงปู่ทิมขอแบ่งปันที่650บาทเท่านั้นค่ะ650บาทนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่12ค่ะ หมายเลข12วันนี้ค่ะท่านเป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้เป็น พิมพ์ใหญ่นะคะท่าน หรือน่าจะเป็นบางขุนพรหมนะคะองค์นี้ค่ะกรุบางขุนพรหมนะคะ ยิงลงกองยิงเห็นคราบกรุขึ้นตามซอกองค์พระชัดเจนเลยนะท่านองค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ไม่มีบิ่นไม่มีแตกหักนะคะ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันค่ะ มีตราด้วยนะคะท่าน องค์นี้ท่านใดสนใจนะคะขอแบ่งปันที่650บาทเท่านั้นค่ะท่าน650บาทนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันวันนี้เลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่13ค่ะ หมายเลข13วันนี้นะท่านเป็นตะกรุดนะคะโทน เป็นตะกรุดนะคะมงคลมหาอุดของท่านโทนมงคลมหาอุดของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะจังหวัดนนทบุรีค่ะท่านปี07นะคะ มาพร้อมกล่องเลยนะท่านดูสภาพกล่องนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ องค์นี้นะท่านเป็นตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะคะเป็นถักเชือกเดิมเลยนะคะ ได้พร้อมกล่องเลยนะท่าน ท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันที่600บาทเท่านั้นเลยนะคะ600บาทพร้อมส่งของท่านตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะท่านนำ ออกมานะคะให้กับคุณท่านได้ชมกันค่ะ หัวตะกรุดนะคะท่านเป็นถักเชือกเดิมเลยนะคะ นี่ค่ะท่านหัวตะกรุดนะคะ หากท่านใดสนใจตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะคะสายเครื่องรางรายการนี้นะคะขอแบ่งปันที่600บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ600บาทนะคะ ถัดมาค่ะท่านมากันที่รายการ ที่14นะคะ ขออนุญาตนะคะ หมายเลข14วันนี้นะคะท่าน องค์นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะคะ พระครูวิริยกิติหรือหลวงปู่โตะวัดประดู่ชิมพีของท่านตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะ เหรียญนี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมค่ะท่านใดสนใจนะคะขอแบ่งปันที่600บาทเท่านั้นเลยนะคะ600บาทของท่าน ปี17นะคะด้านหลังเป็นหลังยันตรีค่ะ600บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่15ค่ะ หมายเลข15วันนี้นะคะองค์นี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยค่ะท่าน มาพร้อมเลี่ยมกรอบเก่าเลยนะคะเลี่ยมให้หนาๆแบบนี้เลยนะท่าน องค์นี้เป็นของหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะคะอายุวัฒนมงคล8รอบของท่านเหรียญนี้นะคะ เหรียญรุ่นนี้หากันยากนะคะท่าน หากท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันที่600บาทเท่านั้นค่ะ600บาทพร้อมส่งนะคะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่16ค่ะ หมายเลข16วันนี้นะคะท่านเป็นพระกิ่งนะคะ องค์นี้เป็นพระกิ่งของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะท่าน มาพร้อมเลี่ยมกรอบสเตนเลสเลยนะคะ นี่ค่ะด้านหลังของท่านอักขระไว้ว่าเขมโกนะคะกิ่งของหลวงพ่อเกษมนั่นเองค่ะท่านหากันยากนะคะ หากท่านใดสนใจรายการนี้ขอแบ่งปันที่600บาทเท่านั้นค่ะ600บาทพร้อมส่งนะคะจัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ปิดให้ทันกันนะท่านไม่อยากให้คุณท่านพลาดองค์ที่ชอบนะคะหากสนใจรายการไหนโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่17ค่ะ หมายเลข17รายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะท่านเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะเหรียญนี้หลวงปู่ดูวัดสแกนะคะท่านปลูกเสกของท่าน สวยมากๆเลยนะคะลายเส้นตรงหน้าผากเรียงกันชิดเลยนะคะท่าน ตัวหนังสืออักขระท่านชัดค่ะมาพร้อมเลี่ยมกรอบเลยนะคะ เป็นเลี่ยมกันน้ำของท่านขอแบ่งปันนะคะที่550บาทเท่านั้นค่ะ เลี่ยมกรอบใส่เลยนะคะพระพรหมปัญโยหลวงปู่ดูนะคะ วัดสแกอยุธยาปี32ค่ะ550บาทค่ะ ถัดมาค่ะมาที่รายการที่18ค่ะ หมายเลข18รายการนี้ท่านเป็นเหรียญองค์พระปฐมเจดีย์นะคะจังหวัดนครปฐมเขาท่าน เหรียญหากันยากนะคะ องค์พระปฐมเจดีย์องค์ใหญ่เลยนะคะท่าน นี่ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบกันน้ำเลยนะคะ เป็นงานฝีมือนะท่านเลี่ยมกรอบ ขอแบ่งปันนะคะที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่19ค่ะท่าน หมายเลข19วันนี้นะคะ เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะคะท่านของหลวงปู่หมุนทิติสีโรนะคะ อายุ105 ปีนะคะท่าน เป็นเหรียญบาทน้ำมนต์กลมใหญ่นะคะ เสาห้าบูชาครูค่ะท่าน องค์สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมลงยาด้วยนะท่านเนื้อลงยาสีแดงค่ะ นี่ค่ะท่านเลี่ยมให้อย่างหนาเลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นยันอักขระท่านชัดค่ะ หากท่านใดสนใจรายการนี้นะคะ ขอแบ่งปันที่600 บาทเท่านั้นค่ะท่าน600 บาทพร้อมส่งนะคะ เสาห้าบูชาครูนะคะเหรียญหลวงปู่หมุนทิติสีโรค่ะท่าน600 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่20ค่ะ หมายเลข20วันนี้นะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เนื้อทองแดงลมดำนะคะท่านหน้าเหรียญท่านสวยคมชัดนะคะ สวยมากๆค่ะรายการนี้แบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นเลยนะท่าน550 บาทนะคะ พระครูวิสัยโสพลนะคะ หรือหลวงปู่ทิมค่ะ งานเลื่อนสมณศักดิ์ปี08นะคะ550 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่21ค่ะ หมายเลข21วันนี้นะคะท่านเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ หรือรุ่นนี้นิยมกันเรียกว่าเป็นรุ่นเสียนโตนะคะท่าน ท่านใดสายหลวงพ่อทวดนะคะท่านไม่ควรพลาดลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะค่ะ แบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นเลยนะคะ พระครูวิสัยโสพลหรือหลวงปู่ทิมของท่าน550 บาทค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่22ค่ะ หมายเลข22วันนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วปะวะโรค่ะท่าน เหรียญหลวงปู่แพ้วปะวะโรเนื้อทองเหลืองนะคะ หลวงปู่แพ้วนะคะ จังหวัดนครปฐมค่ะท่าน หลายท่านเก็บกันแล้วนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีรุ่นนี้นะท่านมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ เหรียญนะคะ สวยมากค่ะ ขอแบ่งปันที่550 บาทเท่านั้นค่ะ วัดประชาราษฎร์นะคะท่านหรือวัดรางมั่นนะคะ จังหวัดนครปฐมค่ะ พิเศษนะคะ รายการนี้550 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมาที่รายการที่23ค่ะ หมายเลข23รายการนี้นะคะ เป็นใบขี้เหล็กของท่านของหลวงปู่แพ้วปะวะโรนะคะ รุ่นนี้นิยมเก็บกันนะท่านตอกโค้ดด้วยนะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะท่านดูดวงตาจมูกนะคะ หน้าท่านคมชัดนะคะ หน้าไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนของท่าน ขอแบ่งปันที่ 550 บาทเท่านั้นค่ะ 550 บาทนะคะ เหรียญปลอดภัยนะคะ กำแพงแสนนะคะท่าน 550 บาทค่ะ ถัดมาค่ะ มากันที่รายการที่ 24 ค่ะ หมายเลข 24 รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะท่าน ขออนุญาตเปิดให้ชมกันนะคะ ชุดนี้นะคะท่านเป็นชุดพระผงสุพรรณนะคะ เนื้อดินเผาค่ะ เป็นกรุวัดใหม่นะคะ เป็นชุดพิเศษ 5 องค์จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะท่าน เป็นชุดเบญจภาคีด้วยนะคะ พระผงสุพรรณจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะท่าน ชุดนี้มีทั้งหมด 5 องค์ด้วยกันค่ะ ท่านใดที่ต้องการเก็บศึกษานะท่านไม่ควรพลาดค่ะ มาดูกันชัดๆนะคะท่านเห็นคราบทองกันตรงนี้ไหมคะ เป็นคราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะ องค์สภาพสวยสมบูรณ์ 100% ค่ะท่านมีคราบทองติดอยู่ทุกองค์เลยนะคะ หากท่านใดสนใจชุดนี้นะคะ ขอแบ่งปันที่ 700 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน 700 บาทนะคะ ปิดให้ทันจองให้ทันนะคะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะท่าน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันนะคะ เป็นคราบทององค์ลงรักปิดทองเลยนะคะท่าน 5 องค์แบบนี้นะคะ มีเพียงแค่ 1 ชุดนะคะ ท่านใดไวย่อมได้ไปเลยนะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่ 700 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 700 บาทพร้อมส่งนะคะ ชุดนี้นะคะ 5 องค์ค่ะ หมายเลข 24 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณท่านต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะ ที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ คุณท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลข แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 ท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ หนูจะได้ส่งคลิปให้กับคุณท่านชมในทุกๆเช้านะคะ จะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปค่ะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ แม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีเลยนะคะท่าน เบอร์โทรเดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้ด้านบนแล้วก็ใต้คลิปนะคะ ฝากคุณท่านที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยค่ะคุณท่าน วันนี้ท่านใดปิดทันจองทันรายการไหนหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ